สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์วันนี้เรามาเคมาคุยกันถึงเรื่องท้าวเวสสุวรรณ
คนมีองค์วันนี้เสนอตอน
นะผู้มีเมตตา
ช่วยเหลือคน
นะ ใช่นะ วันนี้เรามานั่งคุยกันเนี่ย ผมบอกเลยนะ พยายามอยู่ในศีลในธรรมการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบงดเหล้าได้ก็ดีนะ ตั้งแต่ปีกลางปีหกห้าไปถึงประมาณปลายปีหกเจ็ดนะพยายามปฏิบัติบารมีสร้างบารมีเสริมบารมีนะเสริมบุญเสริมบารมีกันนะครับนะ อ่ะนะ ก็ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเหมือนให้เตือนว่ามนุษย์เนี่ยควรปฏิบัตินะสร้างบารมีในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสนะสวดมนต์ภาวนามั่งนะ เอ่อสร้างคุณงามความดีทำสังฆทานนะวิหารทานธรรมทานสามอย่างนี้
มีมีสามอย่างนี้คืออะไรบ้างคะอาจารย์ท็อป
วิหารทานก็คือสร้างเขาช่วยสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างอะไรเงี้ยหอสร้างพระนะวิหารทานธรรมทานก็คือให้ธรรมนะเพื่อให้
อืม ววิหารทานคืออะไร
วิหารทานก็คือโบสถ์
อืมทำบุญสร้างโบสถ์
สร้างเจดีย์
อ่าสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์ศาลาการประเรียนศาลาอะไรก็ว่าไป
นะ นั่นแหละนั่นแหละแล้วก็สังฆทานเออสังฆทานวิหารทาน
วิหารทาน สังฆทานก็คือเป็น
เครื่องใช้อัฐบริขาร
ของใช้เครื่องใช้ ของพระสงฆ์
อืม อืม
มีอะไรบ้างนะอะไรนะ
เออไม่ต้องไปไล่หรอกเอามันละเอียดเกินไปก็บอกเขาแล้วจบแล้วเขารู้
วิหารทาน วิหารทานสังฆทาน อีกอย่างหนึ่ง
เอา
อะไรวิหารทานสังฆทาน
เอออ่ะ
อะไร
ไปต่อไปต่อโดยอาจารย์โอ
อะไรล่ะทำไมแกล้งกันอย่างนี้ล่ะ
ไม่ได้แกล้งอาจารย์เขากำลังแชร์อยู่
ส วิหารทานสังฆทานและอะไร
ธรรมทาน
ธรรมทานธรรมทานคืออะไร
อืม ธรรมทานคือหนังสือสวดมนต์อะไรที่ให้ปัญญา
เอ่อแจกหนังสือสวดมนต์
อะไรที่ให้ปัญญาแก่ชาวโลกนะการที่ว่าบอกว่าศีลดียังไงอะไรยังไงเนี่ยหมายถึงว่าให้ บทสวดให้หนังสือหรือให้สติปัญญาให้ความคิด ให้ความฉลาดอะไรเงี้ยเหมือนกับพระเนี่ยมาคอยสั่งเทศสอนคนนะเกี่ยวกับว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้อะไรอะไรทำอย่างนี้ได้อะไรสมมุติว่าคุณให้สังฆทานเนี่ยคุณมันเป็นเหตุแห่งความรวยร่ำรวยนะก็สุดแล้วแต่นะแต่ท่านบอกว่าทำสามอย่างเนี่ยมันไม่ลงนรกแน่นอนไม่ลงนรกนี่ก็หมายถึงว่าจิตเราเนี่ยยึดมั่นในความดีและสุดท้ายให้นับถือพุทธเจ้าเป็นไตรสรณคมในที่นี้ก็คือ
อันนี้ธรรมทาน
ถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ปฏิเสธการเกิดทุกชนิดรักพระนิพพานเป็นอารมณ์นะและแล้วก็พยายามรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ด้วยนะในที่นี้ ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าภัยพิบัติใหญ่กำลังจะมานับตั้งแต่กลางปีหกห้าไปถึงหกเจ็ดราวๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นน่ะควรที่จะท่านท่านบอกว่าท่านจะช่วยทุกคนได้ก็ต่อเมื่อทุกคนเนี่ยเปิดใจนะสร้างบารมีแล้วอธิษฐานจุดธูปถึงท่านมีอะไรก็บอกกล่าวท่านจะสร้างบารมีอะไรก็บอกท่านด้วยท่านจะได้เป็นสักขีพยานของการสร้างบุญนะอย่างท่านอาจารย์โอเนี่ยนะท่านอาจารย์โอเนี่ยท่าน เคยเล่าว่านะท่านท้าวเวสสุวรรณใจดี มีเมตตาใช่ไหม
ใช่
นะท่านอาจารย์โอ้เนี่ยเคยประจักษ์มาแล้วแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
ท่านเวลาท่านมาลงทรงอ่ะอาจารย์ท็อปอ่ะ
อืม
ท่านจะบอกอาจารย์โอเสมอว่าให้สวดมนต์
อืม
ให้สวดมนต์นะและให้สติหลายอย่างนะคะท่านก็ทำให้อาจารย์โอเนี่ยตาสว่างว่าเราควรจะสวดมนต์กันเยอะๆอย่ามาคิดเขาเรียกว่าคิดเล็กคิดน้อยหรือว่าคิดมากอะไรที่แบบว่าไม่ควรคิด
อืม อืม อืม
ให้ควรหมั่นพยายามสวดมนต์รักษาศีลห้า
ใช่
แล้วก็ ทำปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอภาวนาสม่ำเสมอ
เออ
ยิ่งในยุคนี้นะคะ
เออ
ยุคที่แบบ เกิดภัยพิบัติหลายอย่างในอนาคตด้วยนะ
ใช่นี่มนุษย์ มนุษย์ฆ่ากัน
ใช่
อาหารอาหารเป็นพิษ
แพง
อาหารแพง
ข้าวยากหมากแพง
อืมอืม
อะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คนเนี่ยมีปัญหาเครียดคิดมากทุกคนหลายหลายคนน่ะ
นะ
บางทีก็ป่วยบ้างล่ะบางทีก็
เออ
เอ่ออดอยากบ้างล่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็อยากให้คนที่แบบว่าพอที่จะมีสติเนี่ย
อืม
สวดมนต์ภาวนาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะคนสายพุทธเนี่ยก็สวดมนต์รำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า
ใช่เรานึกถึงในบารมีของพระพุทธเจ้าโดยตรงนะเพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะสร้างบารมีได้หรือไม่ได้นั้นน่ะมันขึ้นกับอะไรรู้ไหมหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นน่ะการที่ท่านมาเตือนให้ทำสามสิ่งนี้ให้อยู่ในการเพียรภาวนานะต่อสมาทานศีลห้า
ธรรมเจ้าสังฆเจ้า อืม อืม
นะพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์พยายามไม่ไม่ก่อเวรก่อกรรมในที่นี้ท่านก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งจากกรรมหนักๆใกล้ตายท่านก็จะทำให้แบบเออเบาลงซอฟลงจากที่จำเป็นจะต้องกระดูกหักก็กระดูกไม่หักอะไรเงี้ยท่านก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
อ่ะปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ใช่
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะคะ
ก็ท่านอาจารย์โอเนี่ย
ต่อศีลให้เป็นประจำสม่ำเสมอเช้าเย็นหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ
ใช่ ใช่แล้วอย่างหนึ่งควรจะตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมความดีท่านบอกว่าถึงจะช่วยได้ท่านบอกว่ามหาภัยพิบัติก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆมนุษย์เราเนี่ยมันอายุไม่ยืนยาวไม่แน่นอนท่านท่านเหมือนเตือนว่าพยายามอย่ายึดติดอะไรมากเกินไปและพยายามให้รักษาศีลให้บริสุทธิ์นะแล้วอย่างด้วยก็คือว่าท่านพยายามจะช่วยทุกคนได้เท่าที่จะช่วยได้พยายามจุดธูปเก้าดอกระลึกนึกถึงท่านนะไม่ว่าจะเป็นโรคเป็นภัยอะไรก็ตามนะเอาน้ำเปล่าแก้วหนึ่งวางไว้ที่หน้าท่านหรือน้ำเปล่าขวดหนึ่งวางไว้แล้วพอหมดหนึ่งก้านธูปแล้วค่อยเอามาดื่มรักษาโรคได้นะอย่างเช่นบทรัตนานะท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโนมรณะเนี่ยไม่ใช่สิอิติปิโสภควายามะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
นี่นะนี่ก็ได้ระดับหนึ่งถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าท่านบอกว่าทำอะไรจะบอกกล่าวท่านก็ได้นะความศักดิ์สิทธิ์นี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณะหรืออะไรก็ตามแต่ความศักดิ์สิทธิ์มันอยู่ที่ความเชื่อมั่นในตัวท่านนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเคารพท่านจริงไม่ใช่แค่ไปจุดธูปไหว้แล้วขอนู่นขอนี่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกไอ้เรื่องขออ่ะถ้าบุญท่านก็บอกว่า ถ้าบุญมันถึงอ่ะท่านก็ช่วยได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนแบบว่า ขี้เกียจอ่ะมันก็ช่วยยากมันก็ช่วยยากท่านท่านก็เหมือนกับพยายามช่วยนะไม่ใช่ไม่ช่วยนะท่านพยายามช่วยทุกคนใครมาขออะไรก็ขอขอก็พยายามช่วยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์เนี่ยไม่ค่อยสร้างคุณงามความดีมันก็เลยกลายเป็นว่าวิบากกรรมทั้งหมดมันก็จะมารวมกันในสามปีตั้งแต่กลางปีหกห้าไปถึงหกเจ็ดนะเพราะฉะนั้นนะท่านเหมือนกับให้ทุกคนย้ำเตือนให้ทุกคนเนี่ยอยู่ตั้งอยู่ในบนคุณงามความดีมีเหตุผลนะเวลาทำอะไรเนี่ยก็นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้พุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์พระท่านเองก็นับถือพุทธเจ้าเหมือนกัน ก็ท่านก็มีจิตนะครับนะเป็นอริยเจ้าประเภทหนึ่งก็คือในที่นี้ก็คือว่าถ้าตายจาก การเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านสิ้นจากการเป็นท้าวเวสสุวรรณสิ้นอายุขัยจากการเป็นท้าวเวสสุวรรณแล้วท่านก็จะไปสู่ปรินิพพานนะเอาวางตรงนะอันนี้ผมได้ยินมานะได้ยินได้ยินพระอาจารย์หลายองค์เล่าให้ฟังว่าท่านเนี่ยเป็นอริยบุคคลนะอริยเจ้าประเภทหนึ่งแล้วนะแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีจิตเอาตรงๆเลยใครๆก็บอกว่าเอ้ยท่านหน้าเป็นยักษ์อะไรอย่างงู้นอย่างนี้เอาตรงๆนะถ้าท่านลงมาปราบมารน่ะหรือว่าลงมาเพื่อสู้กับสัมภเวสีเยอะๆท่านถึงจะแปลงเป็นยักษ์แต่เอาตรงๆอ่ะท่านเป็นเทพบุตรหน้ารอ หน้ารอเลยแต่ว่าจะเป็นยักษ์ได้ก็ต่อเมื่อไอ้นี่มันมีปัญหาเยอะมากแล้วท่านต้องมาแก้
มาร
เป็นมารมารลงมาเยอะเกินไปท่านก็ต้องมาช่วยถามว่าท่านจะช่วยคนไหมท่านช่วยทุกคนที่ให้ความเคารพต่อท่านนะจุดธูปเก้าดอกอาระลึกนึกถึงท่านนะท่านบอกว่าเวลาไปบนอะไรท่านเนี่ย พยายามให้ยึดถือในสัจจะของการบนไว้นะ
ค่ะ
พยายามอย่านะอย่านะอย่าอะไรรู้ไหมอย่าพยายามพยายามแก้บนให้หมดพยายามอย่าติดสินบนไว้เพราะว่าท่านท่านเหมือนกับว่า
อย่า
ท่านเนี่ยไม่ทำอะไรใครหรอกแต่บริวารของท่านมันจะทำแทน เข้าใจไหม
คือจะบอกว่า
อืม
อย่าง อย่างตามวัดทั่วไปวัดดังๆอะไรเลยอ่ะที่ว่า
อืม
มีหุ่นเขาเรียกว่าเป็นแบบรูปปั้นใหญ่ๆรูปท่านท้าวเวสสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีคนไปจุดธูปบูชาเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
อืม เออ
คือตรงนั้นคือยังไงคะจะเราอธิบายได้ไหม
ก็ท่านก็บอกว่าท่านก็บอกว่าก็บอกเราก็ถึงถึงหมดเหมือนกันแต่ว่าจะส่วนใหญ่แล้วอะเทวดาที่เป็นภาคภาคพื้นจตุมหาราชิกาที่ดูแลพื้นที่เจ้าที่เจ้าทางแถบละแวกนั้นน่ะจะไปดูแลแล้วก็จะไปรับรับรับทุกอย่างแล้วท่านก็จะมาเหมือนกับว่ามามารับบัญชีมารับบัญชีที่นั่นอีกที
คือ อืม โอ้กำลังจะบอกว่า
อืม
ตอนเนี้ยท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยในยุคเนี้ยพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
อืม
มีชื่อเสียงมากเป็นที่ดังมาก
อืมอืม
ร่ำลือมากแล้วก็
อืม
คนบูชาเยอะมากค่ะ
อืมอืมอืมนะ แล้วก็อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเอาตรงๆเลยนะท่านก็ไม่ใช่ยักษ์ดุอะไรหรอกท่านก็ช่วยคน อืม
อย่างองค์เนี้ยค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปบูชานะคะ มาเช่าบูชาได้นะคะที่สำนักอาจารย์โอหรือว่าตกตกลงตกลงมา
ติดต่อมาในเพจนี้เอาแค่นี้ละเออนะ
อ่าตกลงตกลง ซื้อขายออนไลน์กันได้โอนเงินมาแล้วก็ส่งให้ถึงบ้านนะคะ
อืม นะ ก็คือว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเอาตรงๆเลยมีเมตตาซะมากกว่าดุเอาพูดตรงๆนะตรงนี้
อืม
หลายๆคนนะชอบถามผมว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท่านเป็นยักษ์ไหมบอกตรงๆเลยเป็นเทพบุตรเนี่ยแหละไม่ไม่ใช่ยักษ์เป็นแบบหน้าเอาหน้าจริงๆก็เป็นหน้าเป็นหน้าเทพเอาตรงๆเลยแต่ท่านจะดุแค่แค่
อืม แล้ว แล้วที่วัดล่ะคะ
ที่เขาสร้างเป็นหน้ายักษ์ก็เพราะว่าท่านลงมาป่าป่าพวกเผาสัมภเวสีพวกคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายเนี่ยท่านจะต้องใส่ใส่เขี้ยวยักษ์มาถ้าท่านต้องแปลงเป็นยักษ์ถ้าเกิดว่าท่านต้องปราบสิ่งเหล่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าท่านมาแบบออกเยี่ยมลูกหลานใครนับถือท่านท่านก็ไปเยี่ยมอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะดูแลแต่งานท่านเยอะ งานท่านเยอะจริงๆ
แต่แต่แต่ว่าแต่ละวัดเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณอย่างเดียวใช่ไหมก็จะมีองค์อื่นด้วย
เป็นเอาเป็นเป็นภาคอวตารนึงเพราะท้าวเวสสุวรรณท่านจะแบ่งจิต
อืม
แบ่งจิตไปทั่วๆเลยไปตรวจทั่วไปหมดเลยแบ่งจิต
อืม
คือเขาบอกว่าเวลาเป็นพลังงานประเภทหนึ่งเนี่ยถ้าเราจุดธูปเนี่ยมันถึงมันถึงท่านหมดขอให้เป็นรูปลักษณ์ขึ้นรูปขึ้นรูปยักษ์เนี่ยยักษ์รูปแล้วแล้วเอ่ยคำว่าเวสสุวรรณเนี่ยถึงเลยถึงหมดเหมือนกันเพราะว่าทุกจิตดวงจิตเนี่ยพลังงานเนี่ยมันไม่ได้สำคัญด้วยว่ารูปลักษณ์จะเป็นยังไงมันสำคัญแค่ว่าเราศรัทธาไหมถ้าศรัทธามันก็ถึงถ้าไม่ศรัทธาก็ไม่ถึงมีแค่นั้นนะแต่ท่านบอกว่าไอ้คนที่มาขอเกินไปมันก็ไม่ไหวนะขอรางวัลที่หนึ่งขออะไรกับท่านเยอะนะเออ
อ่า ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วไหว้ด้วยอะไรอาจารย์คะ
ก็แล้วแต่จะไหว้กันเอาเองคือไปขอกันเอาเองขอกันแล้วพยายาม พยายามบนแล้วแก้ให้ได้บนแล้วถ้าแก้ไม่ได้อย่าไปบนนะมันไม่ดีนะเอาพูดตรงๆตรงนั้นอ่ะเพราะปัญหามันมันคือไอ้นี่แต่ที่สำคัญที่สุดท่านชอบคนที่อยู่ในศีล
อาจารย์ท็อปแล้วแล้วถ้าท้าวเวสสุวรรณนี่ต้องไหว้ด้วยอะไรอาจารย์ท็อปสุรู้ไหมคะทราบไหม
หมากที่ผมเคยเห็นมา ผมผมเคยเห็นมาก็คือว่าท่านท่านกินหมาก
อืม อืม
มาว่างั้นนะอืมนะ
หมากพลูเนี่ยนะ
อืมท่านกินหมากที่ผมเคยเห็นมา
ซื้อซื้อตามร้านขายพวงมาลัยอะไรเงี้ยนะ สิบกว่าบาทนะนะ
ผมเคยเห็น ผมเคยเห็นร่างร่างทรงท่านกินหมากแล้วกินน้ำเปล่ากินไม่กินอะไรไม่มากหรอกท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อถวายด้วยน้ำเปล่า
บางทีเขาก็ไหว้ด้วยผลไม้กันมันแล้วแต่เพราะท่านเป็นยักษ์ดำรงศีลดำรงธรรมท่านไม่ค่อยยุ่งกับเนื้อสัตว์โดยเอาเอาเอาจริงๆโดยธรรมชาติเลย
อ่า อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นยักษ์บางตนเนี่ยเขาเขาก็กินเนื้อวัวเนื้ออะไรกันอยู่แต่ว่าท่านท่านไม่ค่อยยุ่งเพราะว่าท่านเหมือนกับวางเขาเรียกว่าวาง วางอารมณ์เขาเรียกว่าอารมณ์อสุภกรรมฐานคือสังโยชน์ห้าคือร่างกาย นะรูปนามวิญญาณเวทนาสังขารนะธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณหนึ่งเพราะฉะนั้นน่ะท่านจะขอเรื่องไอ้นี่เรื่องเรื่องการตัดตัดตัดเรื่องเกี่ยวกับกรรมฐานโดยตรงเพราะฉะนั้นน่ะเรื่องการตัดอสุภกรรมฐานหรือการตัดเขาเรียกว่าสังโยชน์ห้าเนี่ยท่านชอบมากเพราะว่าการคนที่ตัดสังโยชน์ห้าได้คือคนที่ไม่ปรารถนาแดนเกิดเพราะ
อาจารย์ท็อปลองอธิบายซิสังโยชน์ห้าคืออะไรบ้าง
สังโยชน์ห้ามันก็คือพวกศพอะไรพูดตรงๆเลยตัดร่างกายตัวเองได้ไม่มีไม่ไม่คิดเกิดอีกอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละเอาตรงๆเลยเอาตัดง่ายๆเลย
สละร่าง
เออสละร่างคือไม่ปรารถนาแดนเกิดอ่ะนั่นแหละท่านท่านชอบคนประเภทนี้เพราะอะไรรู้ไหมท่านเป็นอริยเจ้าเป็นอริยบุคคลพระอาจารย์หลายๆองค์พูดบอกว่าถ้าท่านสิ้นจากตำแหน่งท้าวเวสสุวรรณคราวนี้บุเรงนองขึ้นเมื่อบุเรงนองขึ้นเสร็จแล้วท่านก็จะไปสู่ปรินิพพานเพราะว่าท่านท่านท่านตัดแล้วตอนที่พระพุทธเจ้าลงมาแสดงธรรมในโลกมนุษย์เนี่ยท่านไปหลายรอบหลายวาระแล้วท่านก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับการที่เราจะมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกมนุษย์อันนี้จริงๆนะเป็นเป็นเป็นจุดของท่านเลยเป็นจุดเป็นจุดไอ้นี่เลยบอกว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าทำสังฆทานก็คือสังฆทานชุดใหญ่
อืม
นะเขาเขียนกันไว้มีมีการทำสังฆทานของท่านเนี่ยมีการทำสังฆทานให้
แล้วอย่างนี้ ท่านท้าวเวสสุวรรณจะมีองค์ต่อไปมาแทนที่ตำแหน่งเนี้ยค่ะมี
มีมีมี องค์บุเรงนองไงขึ้นมาแทนพอองค์บุเรงนองก็บอกแล้วบอกว่าผมรบอ่ะผมรบจริงแต่ผมรบด้วยหน้าที่ผมไม่ได้แบบทำเรียกว่าความแค้นส่วนตัวท่านพูดอย่างนี้นะแต่คือท่านเป็นรองท้าวเวสสุวรรณบุเรงนองอะนะอืมทุกวันเนี้ยอืมเดี๋ยวพอพอท้าวท้าวเวสสุวรรณจากไปเสร็จท่านบุเรงนองก็จะขึ้นเป็นแต่ว่าอีกนานอยู่นานนานโขสำหรับเราเนี่ย
อืม อืม
คือเกิดตายแล้วเราขั้นต่ำยี่สิบห้ารอบอะท่านถึงจะไปนะคือถ้าสิ้นองค์องค์สมณโคดมท่านก็จากแล้วท่านก็ไม่เอาเหมือนกันนะนะ
อืม อืม พระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ของมหาภัทรกะ
ส่วนใหญ่แล้วเอาตรงๆนะยุคยุคที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอยู่ใน ในในเขตแคว้นประเทศใดก็ตามเนี่ย ที่นั่นจะจะพังน้อยที่สุด จะพังน้อยที่สุดในทุกเขตเพราะว่าท่านจตุเทวดา
หมายถึงสงครามมาเหรอ
ทุกที่อ่ะที่ที่มีที่มีพุทธศาสนาอยู่อ่ะจะพังน้อยที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าไปไปที่ไหนก็ตามเนี่ยถ้ามีเหตุภัยอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีไม่มีพุทธศาสนาพังยับเยินหมดอ่ะ
อ๋อ อืม
ถ้าไม่มีที่ไหนก็ตามไม่มีเสียงสวดมนต์นะไม่มีเสียงสวดมนต์บูชาพุทธเจ้าที่นั่นพังยับเยินแต่ที่ไหนที่มีที่มีเสียงสวดมนต์ของพุทธเจ้าท้าวท้าวเวสสุวรรณท่านจะคอยฟังฟังแล้วตามช่วยเหลือคนที่สวดอันนี้เรื่องจริงครับ เรื่องจริงแม้กระทั่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ย มีตัวตนจริงและอีกอย่างหนึ่งเป็นเป็นพระโพธิสัตว์ด้วยเป็นตำแหน่งของพระโพธิสัตว์ประเภทหนึ่งนะเอาตรงๆนะคือแกก็ไม่อยากสร้างเรื่องเดือดร้อนอะไรให้ใครเอาตรงๆนะแต่คนเนี่ยก็ไปเขียนเขียนว่าท่านเป็นยักษ์อย่างงู้นอย่างนี้ยักษ์แต่จริงๆเป็นยักษ์ที่ไม่ได้ยักษ์ที่โหดร้ายอะไรเป็นยักษ์ที่เรียกว่ายักษ์มีศีลธรรม ยักษ์เรียกว่ายักษ์ที่บริบูรณ์ด้วยด้วยความเมตตา
ไม่ใช่ยักษ์ร้ายไม่ใช่ยักษ์ที่แบบหลอกหลอนเข่นฆ่าอะไรอย่างนี้
ก็ท่านถึงได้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 ให้คาถาพานยักษ์กับพระพุทธเจ้าโดยตรงเพื่อไม่ให้บริวารของท่านเนี่ยไปวุ่นวาย ท่านก็ถึงได้ห้ามไว้ถึงถึงได้ให้คาถาพานยักษ์ขึ้นมา
สวดพันยักษ์นี่เกี่ยวข้อง
ท่านมาให้เอง
เกี่ยวข้องกับท่านเลย
ท่านเอามาให้เองท่านเอามาให้เองท่านเป็นคนอ่านโองการถ้าเกิดว่ายังฝืนยังทำอะไรเดี๋ยวท่านจะมาลงโทษหนักเลยแหละ นะอันนี้เรื่องจริงครับนะ
อาจารย์คะการสวดพันยักษ์นี่มันคือแบบเพื่ออะไรคะ
มันเป็นโองการของท่านเป็นโองการเพื่อไม่ให้เข้าไปยุ่งกับกับพระที่ที่ไปอยู่ตามป่าตามเขาอะไรเงี้ยจึงสวดพันยักษ์ท่านจึงเอาคาถานี้มาให้พระพุทธเจ้าโดยตรงแล้วพระพุทธเจ้าจึงให้บริวารให้ลูกศิษย์ให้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 เราไอ้นี่เราเราเราลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยหรือเราเราเราเขาเรียกว่าลูกศิษย์ทั้งหมดนะนะ ก็เอาไปสวดกัน ถ้าสวดได้ก็ดีนะ ถ้าถ้าถ้าสวดไม่ได้ก็ท่านก็บอกว่าท่านบอกว่าถ้ายังยังสวดให้ฟังแล้วถ้ายังฝืนองค์การนี้อยู่ ท่านจะมาลงโทษเอง อันนี้เรื่องจริงครับนะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะ จึงท่านจึงเป็นยักษ์ฝ่ายดีอ่า
เออ เขามีความเชื่อว่าไปงานสวดพันยักษ์นี่จะแบบถ้าใครมีแบบคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งเสน่ห์จัญไรอะไรในร่างกายนี่มันจะล้างออกไปหมดใช่ไหมคะ
ใช่ล้างออกไปหมด
มีลูกศิษย์เราคนนึงเขาบอกว่าเขาไปงานสวดสวดพันยักษ์มากลับบ้านมาท้องเสียอะไรเงี้ย ถ่ายเงี้ย
บ่อยก็เพราะมัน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 ยังไม่ใช่จุดพีค จุดพีคจริงก็คือสั่นทั้งตัวเสร็จแล้วไอ้นี่พวกตะปู เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกหลุดมาจากตัวเหมือนสลัดเหมือนมิ่นเม่น
โอ
นั่นเขาบอกกับ้ผมอย่างงี้ผมก็เออมานั่งฟังนะเออนะ
ใครใครใคร
เออ อ้าวมีอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าสสลัด
ตะปูมันสลัดออกมาเลยอ่ะเออ
ตะปูคือเฮ้ยใครบอก
ก็นั่นน่ะแหละถ้ากลางกลางงานนั้นนะถ้าเกิดว่ามันมีจริงๆมันจะออกมาเลย
อ๋อเอาจะออกแบบนั้นเลยถ้าเกิดถ้ามี
ตะปูตะปูจะร่วงมานะเปร่ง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 อาจารย์โอเห็นกับตาเลยอย่างนั้นน่ะนะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะเออนะจริงไหม
อืม อืม อืม
เอาจริงๆการสวดพันยักษ์ถ้าเกิดใครโดนคนโดนของโดนอะไรเข้าไปแล้วเข้าไปในประลัมพิธีเนี่ย
อืม
<coughs> เทวดาชั้นจตุมารามหาราชิกานะเป็นแบบ ระดับนักรบระดับทหารระดับแม่ทัพภาคเนี่ยจะไล่ออกให้หมดนะ
อืม
จะอ้วกออกมาเลยนะเป็นตะปูมั่งแหละเป็นแก้วมั่งแหละนะเป็นน้ำมันพรายมั่งแหละอันนี้อัน
อืม บางทีก็ผีเข้ากันใช่ไหม
ใช่บางทีผีเข้าเนี่ยผีผีเมื่อเมื่อเมื่อโดนการสวดพันยักษ์เนี่ยจะรู้สึกโหยหวนจริงๆก็เป็นเป็นเป็นพระมนต์ของพวกยักษ์โดยตรงเลยแหละที่จะเอามาไล่นะ
คือเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะอันนี้
เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เดี๋ยวไม่เป็นประโยชน์จะให้เอามาให้พระพุทธเจ้าทำไม
อืม ไม่ไม่ มีความรู้สึกว่าเวลาเข้าไปแล้วเหมือนแบบเรานี่จิตใจปั่นป่วน
จริงๆมันไม่ใช่หรอกจริงๆก็คือว่าถ้าเป็นเทวดาที่อยู่ในกายเราก็จะแสดงสำริดเดชออกมาแต่ถ้าเกิดว่า
เหมือนแบบมันหวิววิวอ่ะ
เออเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ใช่เทวดาถ้าเกิดเป็นคุณไสยมนต์ดำเอสมะเร็งนิวเคลียร์นิวตรอนกัมมันตรังสีอาวุธชีวภาพมันก็จะค่อยๆหลุดออกมาเอง
อืม คือบางทีด้วยเสียงของการสวดอะไรเงี้ย
ไอไอไอเสียงก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เทวดาที่เข้ามาร่วมในงานนั้นน่ะเขาจะเขาจะลงมาคือเมื่อเมื่อใครอ่านองค์การว่าจะต้องสวดพันยักษ์เนี่ยมันเหมือนกับว่าพอสวดพันยักษ์เนี่ยท่านท้าวเวสสุวรรณจะต้องเดินทางมาเพื่อเพื่อมาขับไล่โดยตรงแล้วนอกจากเทวดานอกจากนั้นแล้วก็จะมีเทวดาที่จะต้องลงมาเพื่อที่จะไล่ขับไล่ภูตผีปีศาจในงานแบบนั้นโดยตรง
<coughs> อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเอ่อจึงเชื่อได้อย่างสนิทใจว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีบุญยฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์และอย่างหนึ่งเป็นบรมโพธิสัตว์ประเภทหนึ่ง
อืม อืม
ในการปกครองจตุมหาราชิกาเอาละใครที่ต้องการเช่าบูชาก็ติดต่อที่ท่านอาจารย์โอ
อืม นี่ค่ะ
อืม
ท่านท้าวเวสสุวรรณนะคะงานเรซินนะคะ
อืม
ขนาดพอเหมาะพอดีอ่ะสูงประมาณนี้ค่ะ ศอก อืม
ติดต่อเช่าบูชาได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าตามนี้ครับ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ และ
ตามนี้ครับ
ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมครับตามนี้ครับนะ
สนใจบูชาติดต่อได้นะคะ
เอาละไปแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับนะ
ท่านท้าวเวสสุวรรณ